ยากเพราะอะไร มันง่ายมันง่ายก็จริงเพียงแต่ว่า ไอ้ความง่ายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่หนึ่งสองสาม คือที่ป้าจำเมื่อกี้ทั้งหมดที่ผมอธิบายเนี่ยมันทั้งหมดมันห้าสิบอ่ะ โอ้โหตายแล้วกูจำได้อันสุดท้ายเมื่อกี้นี่เองอันหลังที่มึงอธิบายกูลืมหมดแล้วอะไรแบบนี้นึกออกไหม อะไร มันจะไม่ต้องฝึกฝึกสมองฝั่งฝั่งสองฝั่ง
ไม่มีคู่
ถ้าเรารำได้ทั้งสองฝั่งหน้าแถวหน้าแถวหลัง
ออกเติมออกมาไง ก็ถูกแล้ว
ป้าจะทำให้ balance ของความของการฝึกสมองการคิดทบทวน ถ้าอย่าชิดอย่าตึกอย่าตึกยิก อย่าตึกยิก
ติดหยุดติดหยุด ก็แม่
อย่าตึกยิกอย่าตึกยิก อย่าติด
ที่ที่แล้วก็ไม่ได้มา
อย่าติดยึดฝั่งนู้น
วันพุธอะไม่ได้มาครูเขาต่อผมวันพุธอะ
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะได้ไหมเนี่ย
อ่ะส่วนล่างมาเจอกัน
ได้ เพลงเดิมอ่ะ
สับหลังนะ บททำนองสะทบก่อนนะสะทบ ย้ำขวายังไม่แกว่ง ย้ำขวายังไม่แกว่งย้ำซ้ายไม่แกว่ง พอขึ้นเนื้อไม่แกว่ง แกว่ง
ลอยลอยกระทงเป็นประเพณีสูงส่งแห่งเมืองสุโขทัย
บททำนองไปเลย
เผา เทียนเล่นไฟที่คนทั้งเหนือและใต้ต่างหวังได้
บททำนอง สวนขึ้นลงจ้ะที่รักสวนขึ้นลง
มา
ขวา
ชมเรากระทงน้อยใหญ่
ซ้าย
ลอยอยู่ไกลและใกล้ที่ในธารา แสงเดือนเพ็ญเด่นตาแสงไฟส่องมาด้วยโคมผู้และสลาย
ต่อไป บัวบานส่งหลังใช่ไหมเปลี่ยนมือโทษนะเปลี่ยนมือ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 บัวบานส่งหลังเปลี่ยนมือ เอาละหมุนรอบตัวเอง เจ็ดหมด สวยขึ้นลง
ลอยกระทงบ่งชี้ความงามมาการที่บูชาพระบาทศาสดา
เปลี่ยนโคม อ่าแล้วค่อยบัวบานส่งหลังเตี้ย หมุน
สัมปองงที่วัด ในในกลาง
เยี่ยม ต่อไปปักผ้าจันทร์ทรงกลด ปักเข้าวง เข้าวง เดินไปด้วยเดินไปด้วยเดินตามวงก่อนอยุธยาอยุธยา หันหน้าเจอกัน
ลอยกระทงเป็นประเพณีสูงส่งแห่งเมืองสุโข
เป็นภาพ เผาเทียนเล่นไฟเปลี่ยนโคม
ทัย
เปลี่ยนโคม
เผาเทียนเล่นไฟที่คนทั้งเหนือใจต่างหวังได้มา
เปลี่ยนโคม แล้วต่อ บัวบาน
ชมเรากระทงน้อยใหญ่ลอยไกลและใกล้ที่ในธารา
หมุนรอบตัวเองหมุนรอบตัวเอง แล้วก็ไปเส้นอยุธยา
แสงเดือนเพ็ญเพ็ญตา
อยุธยาเสร็จเดินตามกันไปกลับที่เดิม
แสงไฟส่องพาด้วยโคมผู้แหลกสลาย
เยี่ยม
ไม่แย่ง
ค่อยไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซ้อมอีกรอบนึงอันนี้ให้ให้ทบทวนไปก่อน กลับที่เดิมจ้ะ กลับที่เดิมจ้ะ พอกลับที่เดิมเสร็จจับจับโคมจับโคมเตรียมเหมือนตอนออกเปลี่ยนมือก่อนที่รักเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือถือมือขวา จับโคมไว้
ลอยกระทง
จับโคมไว้
ฟังนำมาและบูชาพระบาทศาสดา
เตรียมจบ สวนก็ลง ยังขวา ขวาสวนก็ลง ขวา เสร็จแล้วปรับปรับบัวบานส่งหลัง
หน้าหลังนะครูทำหน้าหลัง
ใช่บัวบานส่งหลังเตรียมหน้าหลังอยุธยาไปไปแม่ข้างหน้าไปถนน ข้างหลังแม่น้ำยี่ไป เยี่ยม ระวังนะเราหมดตรงไหนเราจะสวนขึ้นลงกลับไปที่เดิมเอาละ หมด ปั๊บสวน แล้วก็หน้าตรงทุกคน standby หน้าตรงเตรียมพร้อมหันหน้าหันหลังออกเตรียมบัวบาน แล้วก็ อยุธยา ข้างหลังไปแม่น้ำ อ่าใช่ไหมข้างหน้าไปถนนนะ ประมาณนั้นง่ายๆเดี๋ยวง่ายๆอ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆระวังหมดเด้อ วงกลมวงกลม บางหน้าบางหน้า แล้วก็แถวตอนป่ะแถวตอน แล้วก็ถึงเหมือนตอนออกถึงเหมือนตอนออก แถวตอน แล้วปุ๊บ กลับที่เดิม หมดทำนองข้างหน้า ให้หมดทำนอง เสร็จปุ๊บเปลี่ยนมือฝั่งแม่น้ำฝั่งแม่น้ำไม่เปลี่ยน รอทำนอง ตามตามอย่างเดียวนะ ยก อยู่กับที่แบบเนี้ย สองอยู่กับที่ก่อน สามเพราะเพลงมันเหลือผมจำจำได้ สี่ เอาทำไมเพลงเอา
เพลงมันจบแล้วอ่ะไม่ลง
เอา เอา
ไม่ลงอ่ะ
เอา ทำไมตอนนั้นมันเหมือนเหลือเลยล่ะเราก็เลยมาเจอตรงนี้ก่อน
ลงไปพอดี
กลับซะหน่อย
เออถ้าเจอมันก็